ครับ คันนี้ก็เป็นแบ็คโฮบูมยาวครับรุ่นล่าสุดครับ รุ่น 323 Next Gen ครับ GX Next Gen ครับ บูมยาว 15 เมตรนะครับ 15 เมตร 175 แรงม้าครับคันนี้
นำตัวก่อนครับ
ครับ ผมนายวิทยายิ้มบิตุรงค์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจาก ท่านพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร มาเป็นตัวแทนท่าน ในการรับมอบส่งมอบเครื่องจักรกลจำนวน 6 คันครับ
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
เป็นรถแบ็คโฮบูมยาว รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจำนวน 4 คัน แล้วก็รถเกต ล่าสุดรถบดรุ่นล่าสุดครับจำนวนอย่างละคันครับรวมทั้งหมด 6 คันครับ
วัตถุประสงค์การจัดซื้อเพื่อมาครั้งนี้วัตถุประสงค์คืออะไรครับท่าน
คือครับก็เป็นตามนโยบายของท่านพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ครับตั้งแต่วันที่ท่านได้รับตำแหน่งและแถลงนโยบายในสภาอบจ.พิจิตรครับว่า ท่านจะดูแลประชาชนพิจิตรให้อย่างดีที่สุดใช้งบประมาณให้คุ้มค่าที่สุดก็คือมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้คนพิจิตรครับท่านนายกกฤษฎาแล้วก็ เนื่องจาก ท่านนายกกฤษฎาได้รับตำแหน่งมาประมาณปีกว่าๆเนี่ย1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ใช้เครื่องจักรเก่าเนี่ยอายุเฉลี่ยนะครับอายุเฉลี่ยเครื่องจักรเก่าเครื่องจักรกลเก่าของอบจ.พิจิตรนั้น มีอายุเฉลี่ยตั้งแต่ประมาณ15 ปีถึง20 ปีเลยขึ้นไป ซึ่งการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยครับถ้าเทียบเป็นคนนะครับอายุเครื่องจักรมันก็จะใช้ประมาณ20 ปี25 ปีก็รุ่นสวแล้วครับสูงวัยต้องดูแลใช้งบประมาณในการซ่อมเป็นจำนวนมาก1 ปีที่ผ่านมา ท่านนายกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ ก็เลยตั้งงบประมาณเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ เพื่อมาทำโครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างสาธารณูปโภคในจังหวัดพิจิตร ให้ถนนหนทางและก็จะเป็นนโยบายของท่านพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ในเรื่องแหล่งน้ำ
ครับ
ครับก็จากที่ผ่านมา1 ปีที่ท่านพันตำรวจเอกกฤษฎาได้ทำงานมานะครับ ก็นโยบายก็จะเป็นตามนโยบายเร่งด่วนสำคัญและก็จำเป็นครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละท้องถิ่นแต่ละอบต.แต่ละเทศบาลต่างคนต่างทำซึ่งสร้างงบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขุดไม่ต่อเนื่องอย่างผมจะยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าน้ำท่วมสากเหล็กรับน้ำมาจากอำเภอเนินมะปราง แต่พอมาถึงวังไทยพูนมาถึงอำเภอเมืองคลองยังเล็กตีบตัน ยังไงน้ำก็ท่วมที่สากเหล็กเพราะพอมาถึงน้ำมาเยอะรับจากเนินมาปางมาปุ๊บก็ระบายไม่ทันเหมือนทับคอครับทับคอคลองใหญ่รับน้ำมาจากวังโป่งชนแดนแต่พอมาถึงอำเภอธรรมนินคลองยังเล็กอยู่ก็ไม่สามารถระบายได้ก็จะเราจะเห็นน้ำหลากทุกปีซึ่งอบจ.พิจิตรเนี่ยโดยท่านพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์เนี่ยเล็งเห็นถึงปัญหานี้ก็จะทำเป็นเชิงนโยบายทำเชื่อมระหว่างอำเภออำเภอระหว่างอบต.อบต.เป็นโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งจะขุดรวดเดียวถ้าขุดสากเหล็กขุดอำเภอเมืองก็จะเชื่อมต่อไปเพื่อระบายลงแม่น้ำน่านหรือจะฝั่งตะวันตกก็ขุดจากวชิระระบีสามง่ามรีบเร่งระบายลงแม่น้ำยมเพื่อไม่ให้คลองมันตีบตัน คือจะขุดให้คลองทะลุเป็นขนาดใหญ่เป็นแนวเดียวไปเลยเพื่อระบายน้ำให้ทันครับ ครับสำหรับประชาชนหรือผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับที่ประสบปัญหาในปีที่ผ่านมาก็ทำหนังสือเป็นทางราชการมาส่งมาที่อบจ.พิจิตรโดยตรงหรือจะส่งผ่านสมาชิกสภาจังหวัดแต่ละอำเภอนั้นๆก็ได้นะครับหรือทางผ่านทางอบต.หรือท้องถิ่นอื่นๆแล้วทางอบจ.จะรีบจัดคิวดำเนินการให้แล้วในอนาคตต่อไปทางอบจ.ก็คงจะ เพิ่มเครื่องจักรอีกครับ ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณสมาชิกสจทุกท่านนะครับ ที่ลงมติโหวตให้กับ การซื้อเครื่องจักรของอบจ แล้วก็ เมื่อปี 66 นี้เราก็ขอซื้อเพิ่มอีก 3 คัน ซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อ ชาวบ้านเรายินดีครับ และยิ่งเป็นยี่ห้อแคทเราชอบมากครับ
happy เลยยี่ห้อนี้
ครับ ครับ
ครับผม
ครับศูนย์ซ่อมเยอะครับ
ครับ
ตั้งแต่มาอยู่นี่ 15 ปีครับ เพิ่งได้ซื้อเครื่องจักรนอกนั้นเครื่องจักรเก่าทั้งนั้นครับ <laughs> ครับผม
ครับ